สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสเวตเตอร์มี hood ผ้าบางนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพัน บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า สามสิบสาม บาทจ้า อ่าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้ เราขอตบท้ายด้วยโปรโมชั่นยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ จากปกติราคา ห้าพัน บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคนะคะ รับไปเลยในราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ จากต้นทุน สามสิบสาม บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะ อันนี้ประมาณการนะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ห้าพัน ไม่ขาย ขายสามพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาทค่ะ ลดเลยทันทีต่อกระสอบค่ะ คุณพี่จ๋า หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะ
นะคุณพี่ค่ะ คุ้มมาก ต้นทุน สามสิบสาม บาทเหลือ ยี่สิบสอง บาทค่ะ คุณพี่จ๋า
ใช่แล้
คุ้มมาก
ว
คุ้มมาก แล้วแบรนด์ของ Uniqlo เราเยอะมากค่ะ
ค่ะ
Uniqlo กันจูๆกันไปเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นสเวตเตอร์มี hood ผ้าบางค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะคะ เรามีโปรโมชั่นมาให้ ลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะ ลูกค้าที่ขายอยู่แล้วนะคะ แนะนำซื้อเก็บซื้อตุนกันไว้ได้เลย ลูกค้าจ๋าเป็นงานสเวตเตอร์มี hood ลูกค้าบางท่านบอกว่าหมดหนาวแล้วขายไม่ได้จริงๆเขาเป็นมี
ค่ะ
hood ผ้าบาง สามารถใส่ได้ตลอดฤดูกาลค่ะ ลูกค้าจ๋าจะใส่คลุมแดดก็ได้ กันลมก็ดี กันหนาวก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานสเวตเตอร์มี hood สามารถใส่ได้ทั่วไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะแบรนด์กันจู่ๆค่ะนางค่ะ
ค่ะ
ที่เจอแบบว่า Uniqlo กันรัวๆกันเลย
ค่ะ
คุณพี่จ๋าอย่ารอช้าค่ะเหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียวหมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าจ๋าเหลือเหลือไม่เยอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เช็คสต็อกอีกรอบ
ค่ะ
นะคุณพี่ค่ะ ห้าพัน เราว่าคุ้มไม่ขายนะคุณพี่จ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นแต่สิบกว่าปีที่แล้วหรือว่าเพิ่งจะเป็นก็สามารถซื้อได้เลย
ใช
นะในราคา
่ ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋าอย่ารอช้านะคะ ซี เอฟ ให้ด่วนให้เร็วให้ไวจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์มี hood ผ้าบาง ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคล้ามาให้เลย เรื่องไซส์มีคล้ามาค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าใส่ได้ทุกวัยเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายโทนสีอยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอ่ะ ห้าพัน บาทเรายังว่าคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าแต่เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่นมาให้นะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง สามพันสี่ร้อยบาทจ้า
สี่ร้อยบา สามพันสี่ร้อยบาทป้าคุณพี่ขาเป็นแบบว่าสเวตเตอร์ผ้าบาง คุณผู้หญิงนี่ชอบเลย
ค่ะ
ใส่กันแดดกันลมกันหนาวค่ะ
ค่ะ
คุณพี่จ๋าได้เลย
ได้ค่ะ
แล้วแบรนด์ Uniqlo กันจุๆเลย
ใช่แล้ว
นะคะคุณพี่ขาแบรนด์ Uniqlo กันจุๆดูค่ะความใหม่ ความใหม่ความสะอาดของเขาค่ะ คุณพี่ขาแต่ว่าจะมีเป็นสีตกนะคะ คุณพี่ขาจักระแลเหลืองนะคะลูกค้าจ๋าที่ต้องซักต้องรีดอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ตามที่แจ้งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซิปเสียหายนะคะ ลูกค้าจ๋าซิปแตกอาจมีเจอ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ เข้ามาได้ ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้ม ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ ขายอยู่แล้วแนะนำลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุนกันไว้ได้เลย ลูกค้าจ๋าสินค้ามีหลากหลายรายการนะ ที่เราจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ใช่มีแค่หมวดนี้หมวดเดียว สินค้า สิบ รายการค่ะ ที่เราจัดโปรโมชั่นให้เดือนนี้ ลูกค้าจ๋าสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไปต่อที่แบรนด์ของ จี ยู ค่ะ
ค่ะ
รัวมาก
รัวเลยค่ะ
Uniqlo จียู Uniqlo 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 จี
ค่ะ
ยู ค่ะคุณพี่ค่ะ แบรนด์ Uniqlo ตอนนี้คือเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
สนใจรับรีวิวนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ยังได้
ค่ะ
นะคะคุณพี่ค่ะใส่กันแดดกันลมกันหนาวได้เลยนะคะยิ่งบ้านเรานะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นอากาศหนาวก็ได้หรือจะเป็นอากาศร้อนใส่คลุมกันแดดกันลมได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอัดต่อที่ Uniqlo อีกค่ะ ลูกค้าจ๋ายี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนประมาณการที่ ยี่สิบสอง บาท ลูกค้าจ๋า ยี่สิบสอง บาทได้ Uniqlo
Uniqlo
ยี่สิบสอง บาทได้ไนกี้
ไนกี้
ยี่สิบสอง บาทได้พิงค์ค่ะ
เพียง
ยี่สิบสอง บาทได้ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo
แต่ว่า Uniqlo เยอะนะ
จี ยู
ก็มา
มาเยอะนะ
มาเยอะเหมือนกัน
คุณพี่คะไม่ใช่มาธรรมดานะคะคุณพี่คะมาแบบมาเยอะเลยนะตัวนี้เป็นของไนกี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ หลากหลายค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องสีก็คละเรื่องไซส์ก็คละค่ะ ลูกค้าจ๋าดิสนีย์ตูนดิสนีย์ค่ะ ลูกค้าจ๋าบะมีตูนเด้อคอยเติมให้ซื้อๆนะคะ
โตเกียว
โตเกียว
อ่ะไปต่อที่แบรนด์ของ
อะไรคะ
Uniqlo จ้าไปต่อกันแบรนด์รัวๆของเราค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วย ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการ ลูกค้าสนใจเป็นหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้สินค้าอะไร ลูกค้าพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้ ฟังไม่ทันฟังไม่ชัด ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ หรือ inbox เข้าหาแอดมินก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าติดต่อเข้าหาพนักงานโดยตรงได้เลย สวัสดีคุณพ่อลูกสองค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะพฤหัสบดีที่สดใสค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ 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 ค่ะ
กับหมวก
เสื้อสเวตเตอร์
เสื้อสเวตเตอร์มีฮูดผ้า
มี hood ผ้าบาง
บางแต่บางตัวเหมือนเขามี ยู วี ด้วยนะ
ค่ะ
กัน ยู วี กันแดดกันลมกันหนาวได้หมดค่ะคุณพี่จ๋าในราคา
ค่ะ
ห้าพัน ไม่ได้ขายนะ
ค่ะ
บริษัทบัคถือว่าจัดโปรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเหลือเพียง
ค่ะ
สามพันสี่ร้อยบาท
สามพันสี่ร้อยบาท
ลดเลยทันทีหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ
หนึ่งพันหกร้อยบาท ใช่แล้วค่ะ
คุ้มมาก
คุ้มเขารอต่อช่วง
คุ้มมาก
เขารอให้พี่เอ๋วพูดแล้วเขาก็จะต่อให้
คุ้มมาก
อ่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลย แบรนด์เยอะๆ แบรนด์ยั่วๆ แบรนด์ไม่พัก ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เราเจอในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo โอ้ไนกี้ค่ะ
โอนาวีค่ะ
ไนกี้ค่ะ
บางทีเป็นนะ
เป็น
เป็นบางทีก็เป็นอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่
ยังไงคะ สมองกลับ
สมองสมองคิดแบบ
คิดอีกแบบ
แต่ว่าอ่าพูดใช่ใช่ค่ะแบบนี้เป็นบ่อยนะ
ปากพูดอีกแบบ เป็นไหวใช่ไหมคะ
เราต้องปรับปรุงปรับตัวนะคะนะคะ
แต่ว่าอ๋ออันนี้ Uniqlo ของแท้ค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้พูดไปก่อนอันนี้ตามมาทีหลัง อ่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ไม่พักกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าที่เจอหลักๆก็จะเป็น Uniqlo เป็น จี ยู เด้อลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะแบรนด์แท้แบรนด์เทียม
ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้การันตีเนาะลูกค้าจ๋าสินค้าเป็นมือสองนะคะนำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เราขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามกันต่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อสเวตเตอร์มี hood ผ้าบางนะคะ เป็นงานรวม ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ ลูกค้าจ๋าญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ สามสิบสาม บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้ไลฟ์นี้เดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้นะ ลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้กับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ จากปกติราคา ห้าพัน บาทไม่ขาย ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคนะคะ รับไปเลยในราคา สามพันสี่ ร้อย บาท จากต้นทุน สามสิบสาม บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทค่ะ
ค่ะ ลดเลยทันที
หนึ่งพันหกร้อยบา
หก ร้อยบา
ท
ท คุ้มมากค่ะ
คุ้มจริงๆค่ะ
ลูกค้าคะถ้าสนใจนะคะ สามารถฝากติดตามได้หลากหลายช่องทางนะคะ มีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube มี Instagram ฝ่ายในช่องทางค่ะลูกค้าจ๋าคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ